ครับวันนี้หนุน Channel นะครับจะมารีวิวเหรียญนะครับเหรียญห้านะครับนิกเกิลนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับครุฑผงาดนะครับนะครับ ครุฑเฉียงนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเคลือบไส้ทองแดงราคา ห้า บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ไม่มีรู วงขอบ ด้านนอกนะครับ เรียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ให้ดูก่อนนะครับนี่ครับวงขอบนอก เรียบนะครับ ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ ครับ ขอบเหรียญนะครับ มีข้อความว่ากองกษาปณ์นะครับกรมธนารักษ์นะครับ กระทรวงการคลังนะครับ โดยมี รูปครุฑ ผงาดนะครับ เป็นลายเส้นคั่น ระหว่างขอบเหรียญนะครับกรมกษาปณ์นะครับ กับกระทรวงการคลังนะครับ อันนี้คือลักษณะของลวดลายของเหรียญมาในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญก่อนนะครับ <coughs> ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบิดามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องขัตติ ราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าสยามมินนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ รูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ หมุนสักนิดนึง นะครับนี่ครับ ตรงกลางไอ้ด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ นะครับครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญด้านซ้ายนะครับ มีรูปครุฑผงาดเฉียงนะครับ ทางด้านขวานะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความ บอกว่าราคา ห้า บาทนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย เบื้องล่าง มีข้อความว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ครับเรามาดูนะครับว่า วันที่ประกาศใช้มันเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง นะครับจำนวนการผลิต เจ็ดสิบ ล้านนะครับ เจ็ดแสน สี่หมื่น เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ เรามาดูราคากันนะครับ เหรียญห้าบาทหมุนเวียนนี่เรามาดูราคากันมัน จะเป็นในลักษณะไหนนะครับ จะราคาสูงประมาณไหนนะครับ ครับโดย ตามหนังสือนะครับ หนังสือกษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในราคาที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ น้ำหนักก็ สิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเหรียญห้าบาทที่มารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มันเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ก็อยาก ให้พี่ๆน้องๆ น้องๆรุ่นหลังๆได้ชมกันนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยหลัก สี่สิบขึ้นมาผมก็ว่ามันก็น่าจะมีในลักษณะของเหรียญพวกนี้เคยเห็นแล้วก็เคยเก็บสะสมกันบ้างก็มีนะครับถ้าเป็นนักสะสมนี่ก็คิดว่าเป็นเหรียญที่ยังไม่ เก่าแก่มากนะครับครับก็อันนี้แหละคืออยากให้พี่ๆน้องๆได้ชมแล้วก็ ลองหาดูนะครับหรือว่าลองพิจารณาดูว่าเหรียญสมัยนี้ไอ้สมัยแต่ก่อนกับสมัยนี้คำว่าเหรียญห้าเนี่ยทำไมมันแตกต่างกันเยอะนะครับทำทำไมต้องใช้วัตถุดิบมากกว่าณปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับความแตกต่างมันจะอยู่แบบนี้นะครับเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อให้เรียนรู้และรับทราบนะครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ